สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิ์พิชิตโชคนะครับตอนนี้ยังยืนกันอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับในงานสัมมนาใหญ่ 2555 อนาคตทีวีดาวเทียมของ PSI ของเรานี่เองนะฮะและตอนนี้ครับพร้อมแล้วครับในช่วงบ่ายอีก 5 ร้านค้าผู้กล้าของเรานะฮะหลังจากที่ไปรวบรวมมาได้ทั้งหมดแล้วตอนนี้ก็ยืนหล่อยืนสวยกันอยู่ตรงนี้นั่นเองสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราจะมาเล่นเกมกัน เราจะได้เล่นเกมอะไรเราไม่สามารถเลือกได้เราเลือกได้แค่หมวกที่เราจะเลือกนะฮะข้างหลังนี้นะฮะคือเกมของทุกท่านนะครับ ถ้าอันนี้ เชื่อว่าตกลงกันได้นะ ถ้าไม่ได้ก็รบกวนตีกันข้างหลังนู้นนะครับผมแล้วก็ออกมายืนประจำตำแหน่งที่ตัวเองเลือกซึ่งถ้าพร้อมแล้วไปยืนประจำเลยฮะอ้อมไปข้างหลังครับผมอ้อมไปข้างหลังครับ แล้วไปยืนข้างหลังหมวกที่ตัวเองเลือกนะครับผมเดี๋ยวเรานับ1 2 3แล้วเปิดพร้อมกันนะฮะเราจะได้ทราบชะตากรรมของเราแล้วละฮะว่าเราจะเจอกับอะไรบ้างและตอนนี้นะฮะเมื่อกี้ในฐานะที่ Lady First ให้ผู้หญิงเลือกก่อนLady First เช่นกันผู้หญิงเล่นก่อนเรียงจากนี่ไปนี่เลยนะจ๊ะเรียงจากนี่ไปนี่เลยนะครับโอเคนะครับจับหมวกครับผม1 2 3เปิดครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะกงล้อแห่งชะตากรรมก็เริ่มทำงานแล้วนะฮะและเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าเกมเงาะเกมแรกจะเป็นอย่างไรกับฝีมือของผู้เข้าแข่งขันที่เป็นสุภาพสตรีท่านเดียวในครั้งนี้นะครับมีกล่องรางวัลให้อยู่ตรงนี้ ทุกท่านอาจจะสงสัยนะครับว่ากล่องที่เรียงอยู่นี่คืออะไรกล่องที่เรียงอยู่นี่คือกล่องรางวัลนะฮะมีทั้งหมด10กล่องโชคชัดร้อยคือจานโอเคชุดเดียวฮะธรรมดามีอยู่7กล่องแต่อีก3กล่องคือโชคชัดหมื่นจาน1ชุดเสื้ออีก10ตัว โชคชัดแสนจาน2ชุดเสื้ออีก20และโชคชัดล้านจาน3ชุดกับเสื้ออีก30ตัวมูลค่า 5,000 กว่าบาทนะครับฉะนั้นแล้วทุกท่านเชิญเลือกรางวัลของตัวเองด้วยนะครับฉะนั้นวิธีเลือกมาทางนี้ครับผมมาทางนี้ครับผม ถ้าเราเคยไปงานบวชเราจะได้เห็นวิธีการแย่งตังหน้ากันนะครับผม เคยให้ผู้หญิงเลือกก่อนแล้วเคยให้เด็กเลือกก่อนแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกัน ฉะนั้นตอนนี้ไปเลือกพร้อมๆกันเลยนับ1 2 3นะฮะรอสัญญาณนะครับ1 2 3ไปก่อนเลยฮะไปก่อนเลยฮะโอ้เป็นการนั่น คุณผู้ชมครับและพบอิทธิ์พิชิตโชคในเทปนี้นะฮะเป็นเทปที่ดิวกันพิเศษนะฮะตรงนี้เลยนะฮะพี่กระแตเชิญด้านนี้ครับนี่พี่กระแตจากศูนย์อุดรนะครับบอกว่าลูกค้ามาแล้วไม่ได้เล่นครบนี่พี่กระแตนอนไม่หลับมันไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ฉะนั้นลูกค้าจะกลับบอกอย่าพึ่งกลับไม่ว่าคุณจะได้อะไรเพิ่มเป็นโชคชัดล้าน คุณเอ
ครับ
จากร้าน
ไอคิวไพบูลย์ครับ
ไอคิวไพบูลย์
จริงๆแล้วเนี่ยเลือกได้โชคชัดร้อยคือจานโอเคชุดเดียว
ใช่นี่ใช่นี่อันที่เขาเลือกได้
ใช่ครับ
นี่ที่เลือกได้นะฮะพี่กระแตบอกว่าเล่นเถอะค่ะในฐานะที่ศูนย์อุดรนี่อยากจะ รับผิดชอบจริงๆศูนย์เลยอยากจะรับผิดชอบนะครับถ้าชนะจานโอเค3ชุด
ค่ะสุดเลยค่ะสุดเลย 3 ชุดค่ะ
และเวลา45วินาทีเพิ่มเป็น1นาทีครึ่ง
ว้าว
คุณผู้ชมครับ
ใจดี
สำหรับเกมกล้วยหอมจอมซนนี้ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆฮะ1นาทีครึ่งนี้นะฮะคุณเอครับฉะนั้นยืนประจำที่เลยครับ คิดว่าทำได้ไหมนาทีครึ่ง
มีโอกาสครับ
คุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะ1 2 3ไปครับไปครับคุณเอครับ1นาทีครึ่งโอ้มีตีถอยหลังด้วยนะฮะห้ามใช้มือครับห้ามใช้มือครับห้ามใช้มือครับมีตีถอยหลังด้วยนะฮะมีตีถอยหลังด้วยครับคุณผู้ชมโอ้โหนาทีครึ่งสบาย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 นาทีครึ่งนาทีครึ่งดูว่าใครจะเสียนาทีครึ่งครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ยังไม่ถึง30วิเลยนะฮะเลยครึ่งทางมาแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ <laughs> เบี้ยวเริ่มเบี้ยวเริ่มเบี้ยวเริ่มเบี้ยวครับเหลืออีก1นาทีเต็มๆอีก1นาทีเต็มๆอีก1นาทีเต็มๆจะกระเลยถอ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 ยกลับถอยกลับถอยกลับโอ้โหตายแล้ว1นาทีอีก1นาทีเวลายังเหลือเฟือฮะเวลายังเหลือเฟือเวลายังเหลือเฟือไม่ต้องกลัวเอาละฮะรอบนี้ผมถอยนี่ให้เลยนะฮะผมถอยจากให้เลยนะครับไม่ได้ครับหันโลไม่ได้นะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับมีเลี้ยงมาข้างหน้าด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่ถึง1นาทีเลยครับคุณผู้ชมครับลูกนี้จะเข้าหรือไม่โอ้โหดันไปตีโหลอีกนะคุณผู้ชมครับไปตีโหลซะอย่างนั้น ไปตีโหลซะอย่างนั้นตอนนี้เหลือ20วิตั้งสติดีๆตั้งสติดีๆโอ้ยมันแลบออกข้างอะคุณผู้ชมโอ้ตายแล้วผมไม่เคยลุ้นใครหนักขนาดนี้เลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหตอนนี้เร็วนะฮะเวลาใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะฮะ1นาทีครึ่งโอ้โหตายแล้ว1นาทีครึ่ง แล้ว นี่ โอ้ ผมภาคนี่ยังกับภาคแข่งเรือเลยนะมันแบบว่ามันลุ้นมากๆอ่ะโอ้โหคุณเอครับไปพลาดตรงไหนฮะ
มันเอวอาจจะใช้งานเยอะไปหน่อย
เนาะ โอ้เมื่อกี้เกือบชนปากประตูนะโอ้โหแล้วไปตีโหลเบี้ยวอ่ะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็คุณเอจากร้านอะไรครับผม
ไอคิวไพบูลย์ครับ
ไอคิวไพบูลย์ตั้งอยู่ตรงไหนจ๊ะ
อยู่ในอำเภอเมืองหนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพูเลยนะมีบริการอะไรบ้างฮะร้านนี้
ก็ครบเครื่องไฟฟ้า
ครบเครื่องเรื่องไฟฟ้าเลยนะมีเบอร์โทรไหมถ้าสมมุติเขาอยากไปแต่ไปไม่ถูกจ้ะ
มีครับ 042ครับ
042
313 296
3 042 313 296คุณเอยินดีให้บริการอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับและเทปหน้าฮะจะเป็นของใครกับดิวพิเศษอย่างนี้ยังอยู่กันที่จังหวัดอุดรนะฮะเพราะความใจถึงของเขานะฮะเราคงจะต้องตามเชียร์กันต่อไปสำหรับวันนี้ผมและคุณเอพร้อมกับเพื่อนช่างไปอะไรภาคอีสานที่เหลือขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม ได้ครับได้
ขอบคุณที่ช่วยหนุนหลัง ให้เราได้มีพลัง ให้ เรามุ่งมั่นสรรสร้างสิ่งดีๆทุกอย่าง ให้กับคนดูคนไทย